สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องแก้มกินแซ่บคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูยำหอยนางรมพี่น้อง แต่ก่อนสิกินต้องมาเฮ็ดก่อนได้พี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกัน เออเห็นแต่มือแล้วมันก็พอ บี้พี่น้อง บี้พริกเผาเขาใส่เพราะว่าให้มันมีสีสันแล้วก็ความกลมกล่อมพี่น้อง พี่น้อง คนๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง หอยนางรม ใส่ลงไปพี่น้อง อุ้ยหอยนางรมโลหนึ่ง เต็ม คนพี่น้อง ตะไคร้ซอยมาซอยไปแล้วพี่น้องใส่ลงไป กระเทียมซอยพริกซอยใส่ลงไปพี่น้อง กระเทียมซอยกระหล่ำซอยตะแงะใส่ลงไปพี่น้อง คนมานี่พี่น้องคนนี่มันเข้ากันจะอุ้ย เสียบเสียบ เทใส่จานพี่น้องตักใส่จานมานี่บ่ต้องซิมยากพี่น้องน้ำยำเขาซิมมาแล้ว จานก็สิบ่พอดอกคือ เมนูเด็ดพี่น้องนี่ ใส่ลงไปพี่น้องเป็นไงพี่น้อง น่ะผักแก้มเอ้ย เอาพี่น้อง เดี๋ยวล่ะไปกินน้ำกันพี่น้องมามามา ซ้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการพี่น้องมาพี่น้อง กินยำหอยนางรมน้ำกันบุ้ยเบิ่งหอมเจียวพี่น้องเบิ่ง เอิด หอยตัวบักแจงได้พี่น้อง เนาะ พี่น้องเบิ่ง
เป็นตาแซ่บค่ะ
มาพี่น้องมา โอ้มันจะเต็มปากกูเลยโอ้ตายแล้ว คุณน้อง อืม
ได้ผักมานำเด้อจ้ะ เป็นผักกระถินแล้วก็ สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ก็บ่งามพะโล้ ซื้อมาจากตลาด
อืม สุดยอดพี่น้อง
ใช้ซ้ายก็บ่เป็นเด้อบัดนี้
มาพี่น้องมา โอ้ย คุณน้อง อืม เมนูเด็ดพี่น้อง เด็ดอีหลี
ใส่ทั้งมือใส่ทั้งช้อนนะจ๊ะ
เป็นไดถึกใจบ่
แซ่บแฮง
เนาะ
อืม
หน่อยชิ้นพี่น้องงามงาม เอาลองมา ขออยากใส่ท้องโตพี่น้อง หอยโลหนึ่งค่ะพี่น้องหอยนางรมโลหนึ่ง น้ำยำเฮ็ดเองอย่างที่เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำยำนี่ใส่อัน ซอสพริกนำเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อให้เป็นสีสัน แต่ก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องใส่เข้าไปก็สิแซ่บเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกนะ อืม ผู้เพิ่นอยาก เออ
เผ็ดคัก
เฮ็ดเองเผ็ดเอง ไปนะ อืม
ตัดกระเทียมใส่นำจ้ะ
กระเทียมเจียวก็กรอบกรอบพี่น้อง ซื้อมันมาให้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดเอง เออ ถือบักพริกตอนบ่เฮ้อเผ็ดคักแท้วะ หอยสดๆพี่น้องทางเพิ่นมาส่ง บริการดีดีพี่น้องส่งฮอดบ้านเลย สดๆง่ายๆ อันพี่น้องทางอุบลอัน ก็บอกไปซื้อร้านใด ทักเพจมาเลยค่ะเดี๋ยวสิ บอกพิกัดว่าซื้อร้านใดเด็ดอีหลีพี่น้องหอยมันโอ้ย เพิ่นมีอาหารทะเลเบิดเลยค่ะ เดี๋ยวเจ้าของก็คิดอยากหอยนางรม อุ้ยเผ็ดเว้ย <laughs> เผ็ดพี่น้อง ขออยากกินน้ำพี่น้องโอ้
ใส่ทั้งมือใส่ทั้งช้อนจ้ะ
ยำหอยนางรมทีเด็ดเนาะพี่น้อง สำหรับคนที่บ่เคยกินก็ลองกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องมันแซ่บอีหลีเดะมันแบบว่าเราก็เอาหอยมาแช่โซดาก่อนนะพี่น้อง แช่โซดา แล้วเอาไป เอาไปนอกน้ำแข็งนะพี่น้อง อื้อแฮ่งซดน้ำแฮ่งแซ่บ ถ้า ผู้ใดบ่เคย กินก็ลองเบิ่งพี่น้องเพิ่นนี่บ่เคยคือกัน ให้เก๋บ่กินเดะ บัดนี้ให้ชิมเทื่อหนึ่ง
ติดใจค่ะ
<laughs> จนฝันว่าได้กินยำหอยนางรมพู้นเด้อพี่น้อง <laughs> คักบ่คัก <laughs> ผักกระเทียมใบเสือพี่น้อง คันอยากรู้ว่า ผักกระเทียมใบเสือไปเอามาได้ไส ไปเบิ่งในคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้อ มีเบื้องหลังให้เบิ่ง <laughs> แต่อยากหัวอยากหัว เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากพี่น้องทุกคนนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook TikTok แล้วก็ช่อง YouTube ให้เฮานำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ